ถ้าใครแบบจะจดเนาะให้ฝึกเสียงแบบเป็นภาษาภาษาอังกฤษเลยนะคะเนาะนะคะให้ฝึกตามครูไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปเทียบภาษาไทยนะคะครูสอนแบบไม่เทียบภาษาไทย นะคะสอนแบบประหยัดเวลาให้คุณเลยนะคะเนาะเออนะคะเดี๋ยวเราพอสอนภาษาเทียบภาษาไทยเราอาจจะไปสับสนว่าเอาแล้วมันต้องเทียบตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องจำให้มันยุ่งยากนะคะเนาะการเรียนการเรียนแบบนี้เนี่ยคือการเรียนที่แบบเขาเรียกว่าประหยัดเวลาที่สุดนะคะเออถ้าไปเทียบภาษาไทยเราก็จะ เราก็จะหนีไม่พ้นเรียนอังกฤษแปลเป็นไทย <laughs> นะคะเนาะการเรียนรู้มันจะแบบหยุดชะงักนะคะเพราะว่าคุณต้องไปคิดเป็นภาษาไทยก่อน นะคะความ automatic เวลาคุณในระยะยาวนะคะเวลาคุณจะพูดจะเรียนพูดอย่างเงี้ยนะคะ มันจะติดมันจะติดแบบภาษาไทยนะครูแนะนำให้เรียนแบบเทียบเสียงเลยนะคะเรียนแบบครูเลยนะถ้า คือถ้าฟังไม่ทันหรือว่าออกเสียงไม่ทันนะคะก็หรือว่าไม่แน่ใจในเสียงก็กลับมาดูนะคะเวลาครูครูฝึกนะครูก็ฟังเสียงนั้นซ้ำๆนะถ้ามันไม่ใช่ก็ฟังนะจนจนมันจำเสียงนั้นได้ นะคะเออตอนแรกอาจจะยังไม่เข้าที่นะคะแต่พอเราฝึกไปเรื่อยๆนะคะมันมันจะรู้เสียงพอมันได้แล้วมันมันก็จะได้เลยนะคะ